สวัสดีค่ะ คุยให้คิดกับนิชากรนะคะ วันนี้จะ พามาออกกำลังกายกันค่ะ วันนี้วันที่ สามสิบแปด ของการออกกำลังกายที่ถนนจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยการปั่นจักรยานนะคะ ตามมาดูเลยนะคะ ว่าสุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงของน้องนะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ น้องก็ firm มากนะคะ ฟิตและ firm บอกได้เลยว่าแข็งแรงมากทั้งกายใจนะคะ ร่างกายนี่แข็งแรงฟิตมากนะคะคำว่าฟิตคำว่า firm น้องเพิ่งเข้าใจวันนี้เองนะคะ ในอายุมากขนาดนี้แล้ว น้องก็อายุเยอะแล้วนะคะ จึงจำเป็นต้องดูแลร่างกาย เพราะว่ามันจะเป็นช่วงต่อของโรคภัยไข้เจ็บไข้เจ็บที่จะเข้ามาน้องก็จะเป็นสไตล์ป้องกันไว้ก่อนที่จะเกิดปัญหานะคะ การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ถ้าคุณเชื่อน้องออกกำลังกายไปกับน้องทุกวันเป็น inspiration แล้วก็ทำให้ร่างกายและจิตใจเราแข็งแรงขึ้นทุกวันค่ะ มาออกกำลังกายด้วยกันนะคะ ค่ะ วันนี้น้องก็จะมาพูดเรื่อง จะเป็นเหตุผล ที่ทำให้คนอื่นมีความสุขนะคะ ก็คือการให้ของขวัญที่ราคาแพงที่สุด แต่ว่า ไม่ต้องออกแรงหรือว่าต้องไม่ต้องไปซื้อที่ไหนเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเราทำตัวเองให้เราเป็นคนที่มีความสุขตลอดเวลา จะทำให้คนที่อยู่ใกล้เรานะคะ เขาก็จะมีความสุขค่ะ เพราะว่าเขาได้รับพลังงานบวกจากเรานะคะ การเป็นเหตุผลที่ทำให้คนอื่นมีความสุขก็คือ อย่าให้คนอื่นต้องมากังวลในเรื่องของเรา หรือว่าไม่สบายกายไม่สบายใจ แต่ไม่เกี่ยวกับการทะเลาะกันนะคะ อันนี้พูดถึงการใช้ชีวิตปกติว่า เหนื่อย คือ เรานะคะสามารถทำให้ตัวเรานะคะเป็นคนดีมีจิตใจดี แต่ว่าถ้าเรายังอยู่ในสังคมที่ toxic หรือว่าสังคมไม่ดีนะคะ มันก็จะมีความสุขยาก เพราะฉะนั้นการเป็นเหตุผลที่ทำให้คนอื่นมีความสุขก็คือเราต้องเป็นคน ร่าเริงแจ่มใสนะคะ เป็นคนที่มีคุณภาพ มีรอยยิ้มให้ของขวัญเพื่อนนะคะ หรือว่าคนที่รู้จักคนเข้ามาเห็นเราด้วย รอยยิ้ม อย่างนี้ รอยยิ้มใบหน้าที่เริงร่ามีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใส ใครเห็นเขาก็จะเบิกบานแจ่มใส นะคะ ไม่ทุกข์ จะช่วยทำให้ คือมันเป็นเครื่องประดับในออฟฟิศแล้วก็เป็นเครื่องประดับในสังคมที่ว่าการมีคนที่มีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ใกล้ตัว คนที่ เขามีเอ่อ พลังงานบวกพลังงานดีๆ คนที่เขามีความสุขอะค่ะ ถ้าเราได้อยู่ใกล้คนพวกนี้ก็ เราก็จะมีความสุข คือพลังงานพวกนี้มันออสโมซิสนะคะ คือ มันแบ่งปันกันได้ sharing happiness นะการสร้างสังคมให้มีความสุขนะคะ ถ้าเกิดว่ามีเงินในกระเป๋าคุณก็จะมีความสุขเหตุผลที่รัฐบาลนี้นะคะ เข้ามาคือทุกคนก็อยากจะมี ยกระดับชีวิตรายได้นะคะ ให้มันดีขึ้น นะคะ บริษัท เจ เค เอ็น แล้วก็ บริษัท สตาร์ค หลายๆบริษัทก็ เกือบจะล้มละลายไปหมดแล้วนะคะ ธุรกิจต้องมาแล้ว เศรษฐกิจต้องมาแล้ว ฝากชีวิตไว้กับรัฐบาลใหม่เลย นะคะ หลายๆคน คือบางครั้งเราต้องรู้จักการบริหารจัดการ priority ความสำคัญ แล้วก็ อืม คือยังไงก็อยากให้นั่งสมาธิ คือถ้าคนไม่นั่งสมาธิพูดไปก็ไม่เข้าใจ พูดไปเหมือนเอา พูดไปเหมือนอากาศผ่านไป เอาเป็นว่าทำยังไงก็ได้ คุณมีความสุขมีรอยยิ้ม แล้วก็มีใบหน้าที่เบิกบานแจ่มใสแบบน้องเนี่ยค่ะ ใบเบื้องหลังใบหน้าที่มีความสุขแบบนี้ ไม่ใช่ตื่นมาแล้วได้เลยนะคะ มันจะต้องมีองค์ประกอบในการทำ คือคิดดี พูดดี กินอาหารดี นอนหลับดี ตื่นมาดี อากาศดี ที่นอนดี คนรอบตัวดี รอบข้างดี นะคะ ร่างกายมนุษย์ จิตใจมนุษย์ก็เหมือนชิ้นส่วนรถยนต์นะคะ มันเป็นองค์ประกอบของกันและกัน ถ้าทุกส่วนทำงานดีไม่มีผิดพลาด ผลลัพธ์มันก็จะดีอะค่ะ ถ้าร่างกายดีจิตใจดีนะคะ มีประสิทธิภาพ มีพลังงานนอนหลับพอนะคะ มีพลังงานชีวิตดี การออกไปทำงาน การไปเจอคนอื่น ในสังคมก็จะดีด้วย มนุษย์ปกติจะมี capacity เรื่องความจำและความสามารถในการคิดได้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงต่อวัน ถ้านอนหลับดีๆนะคะ ประสิทธิภาพในความคิดหรือว่าความฉลาดเซลล์สมองเนี่ย จะเยอะ อันนี้เป็นเรื่องจริง แต่ความลับพวกนี้มันไม่ค่อยมีในประเทศไทย ทั้งๆที่การนั่งสมาธิในศาสนาพุทธเนี่ยจะช่วยยกระดับ ให้ สติของเราไปอยู่ขั้นเบต้า ขั้นเบต้านี่แหละค่ะ คือขั้นที่ดีที่สุดของมนุษย์ ร่างกายของเรามี กระแสไฟฟ้านะคะ ถ้าเราฟังดนตรีคลาสสิกหรือว่าซิมโฟนีแซกโซโฟน พวกนี้จะยกระดับทำให้สมองเราเข้าไปถึงจุดที่ว่าจุดที่พักผ่อน จุดที่ดีที่สุด เรียกขั้นนี้ว่าขั้นเบต้า ซึ่งมีสี่ขั้นน้องจำไม่ได้ จำได้ขั้นเดียวคือขั้นที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นการที่จะทำให้นอนหลับเข้ามาขั้นนี้ได้ต้องอาบน้ำ แล้วก็นอน ดีกินไม่มากเกินไป เปิดแอร์กำลังดีอย่างเงี้ยค่ะ ที่นอนนุ่มกำลังดี นอนหลับลึกหลับยาวนะคะ นอนไม่ฝันนะคะ ถ้านอนแล้วฝันนี่ไม่ดีคุณภาพของการนอนไม่ดีนะคะ เหนื่อย ต้องเปลี่ยนมือ ลืมให้ดูถนนเลยวันนี้ พูดเยอะไปหน่อยถึงร่างกายนะคะ ก็นี่แหละค่ะ น้องก็จะให้ความสำคัญเรื่องการออกกำลังกาย แล้วก็การ be the reason for someone smiling นะคะ be the reason ก็คือจงเป็นเหตุผล for someone smiling ก็คือสำหรับคนอื่นๆ สำหรับบางคนนะคะ อาจจะไม่ใช่ทุกคน แต่จงเป็นเหตุผลที่ทำให้คนอื่นเขามีความสุขนะคะ อย่าเป็นคนที่ยากเกินไป อย่าเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นเจ้าทิฏฐิมากเกินไปนะคะ จงยืนอยู่บนทางสายกลางนะคะ อันความเมตตากรุณาจะหาไม่นะคะ ก็คือ คือความเมตตากรุณาการให้อภัยการปล่อยวางเนี่ย ทำยากที่สุด ถ้าใครสามารถทำได้นะคะ คนนั้นนะคะ มีโอกาสที่จะเข้านิพพานหรือว่าพบกับความสุขในชีวิตปัจจุบันเลยนะคะ น้องก็อยากมาให้กำลังใจ แล้วก็ บอกคนรอบข้างรอบตัว คนที่น้องรู้จักว่า บางครั้งนะคะ การ ตึงเกินไปมันก็ไม่มีประโยชน์ หย่อนเกินไปมันก็ไม่มีประโยชน์นะคะ จงเรียนรู้ที่จะเดินเส้นทางสายกลางนะคะ การให้อภัยให้โอกาสคนเนี่ยมันได้บุญ นะคะ น้องคิดว่าแบบนี้ แต่ว่าอย่างอย่างอย่างที่บอกนะคะว่าปูนเสมอกันนะคะ ถึงจะคุยกันรู้เรื่อง คือบางทีอายุต่างกันประสบการณ์ต่างกัน ความเมตตากรุณาต่างกันศีลธรรมต่างกันเนี่ย ทำให้คนคุยกันไม่รู้เรื่องเข้าใจกันยากนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเราสามารถที่จะนอนหลับพักผ่อนอย่างเอ่อ ดีสบายใจแล้วก็มีความสุข เราก็จะตื่นขึ้นมาหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสอย่างนิชากรเนี่ยนะคะ เออ นะคะ มีความสุขสุขภาพดีหุ่นดี รู้สึกสวย รู้สึกมีความสุข หน้าตาอิ่มเอิบ ยิ้มแย้มแจ่มใส คนที่ผ่านไปผ่านมาเขาเห็นเราเขาก็จะรู้สึกดีไปกับเรา เพราะว่าใบหน้าเรายิ้ม แล้วเบื้องหลังของใบหน้าแสดงว่าคุณภาพ คุณวันนี้คุณไปทำงานนะคะ คุณเจอคนในสังคม คุณดูหน้าคนในสังคมเลยค่ะ ใช้วิธีสังเกตเหมือนนักวิทยาศาสตร์นะคะ ถ้าใครที่เขาหน้ายิ้มยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ คนอ้วนนะคะ มักจะอารมณ์ดี คนที่ไม่มีเรื่องที่คิดมากนะคะ เป็นคนสบายง่าย ๆ ไม่มีอะไรต้องคิดต้องกังวลเนี่ย หน้าตาจะยิ้มแย้มแจ่มใส อย่างน้องนี่ยิ้มไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ มีความกังวล นะคะ แต่ว่า ด้วยระบบของร่างกายที่มันกินอาหารพอเพียงนอนหลับพอเพียง แล้วก็ออกกำลังกายมาระดับหนึ่งเนี่ย มันก็จะทำให้แข็งแรงแล้วก็มี energy หรือว่ามีพลังงานเป็นแรงขับเคลื่อนที่จะทำให้เป็นพลังงานชีวิตที่ทำให้หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสหรือว่ามีความสุขในระดับหนึ่ง แต่ถามว่ามันมีขั้นกว่าแล้วก็ไปไกลกว่านี้ได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราลองมาสังเกตคนในสังคมหรือว่าคนในบ้านของเราไหมคะว่าเขามีหน้าตาเป็นยังไง ถ้าเขามีหน้าตากังวลนะคะ เราก็จับสังเกตนะคะ หาหาโอกาสหาเวลาที่เขาพร้อมแล้วก็เข้าไปคุยนะคะ หรือว่าเข้าไปทำให้เขาสบายใจนะคะ ไม่จำความจริงอาจจะไม่ต้องถามเหตุผลทุกอย่าง อาจจะต้องปล่อยวางทิ้งอดีตไว้นะคะ แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่ อาจจะต้องเริ่มต้นจากการคิดอย่างนี้นะคะ แล้วก็เริ่มต้นกันใหม่ แล้วก็สร้างสรรค์สิ่งดีๆ ลืมอดีตลืมทุกอย่างนะคะ ที่เคยโกรธที่เคยไม่สบายใจนะคะ เริ่มต้นปัจจุบัน เพราะว่าถ้ายังติดฝังอยู่กับอดีตนะคะ คุณจะไม่มีความสุขได้เลย เราต้องเริ่มต้นสิ่งดี แล้วก็มองหาในสิ่งดีๆของตัวบุคคลนั้นนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบาน เป็นเหตุผลที่ทำให้คนอื่นมีความสุข แล้วก็ตัวเรา